เราก็กำลังจะเข้าห้องกันค่ะ
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งขึ้นค่ะมันสิตก
เราเก็บของฝาก โอ้ยยานมามีตก ยานมามีตกอย่าเพิ่งค่ะจะเปิดไฟให้หน่อยจ้า
ไฟอยู่ในเฮียนจ้า
จ้าจ้า เราเอาของขึ้นมาเก็บข้างบนค่ะ ขอบคุณของฝากนะคะ เยอะแยะเลย เอ้ยของฝากจากใครเนี่ย
ของยีราฟหก
ของอีหลาหกโอ้ยรองเท้าก็มีเยอะแยะเลยลูก สุดยอดเลยรองเท้าส้นรองเท้ายาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยรับมามีหน่อยค่ะ โอ้ยเอาเสื้อไปด้วย อันนี้คือตะกร้าผ้าที่เราซักแล้วนะคะวางไว้ก่อน โอเค ไม่ค่อยจะรกเท่าไหร่เพราะเราไม่มีเวลาใช่ไหม ไปไปกินข้าวกันกินไหมข้าวมันไก่อะ ไปไปไปกินข้าวมันไก่
โอ้ยน้อง
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโอ้โอ้พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเลย เครียดดีแต่ว่าให้กินข้าวมันไก่ไงอย่าปิด โอ้ตายแล้วฉันโดนขัง จะกระเด็นน้อยค่ะลิงน้อย ลิงน้อยขังหมามีไว้แล้วสัว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เปิดให้หน่อยค่ะก๊อกก๊อกก๊อกขอบคุณมาก
โอ้
โอ้ย่าแตงกำลังมาค่ะ โอ้ยย่าแตงน่ารักแต่ว่าเอาชุดมาให้หลานตั้งเยอะแยะเลย
อุ้ยตก
<laughs> เอามาเก็บดีๆลูกป้าดย่าแตง
เวลาหอยไว้
หอยไว้มาหอยไว้ค่ะ
ไอ้จ้า
สวยสวยสวยๆทั้งนั้นเลย
เป็นอย่าง คือเห็ด คือจัง รักนะยังไง
ขอบคุณขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณชุดสวยๆ
ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
เออป้าด หมดแล้วหมดแล้วงามงาม
ชี้ไปแล้ว
มีแต่ชุดสวยๆค่ะคืนนี้รอติดตามนะคะใส่ชุดใหม่จ้า ว้าว ลาผ้าอีลาชุดใหม่เยอะเลยขอบคุณนะคะ